เป็นคนที่ไม่ชอบการวิ่งเลยใช่ไหมก่อนหน้านี้
ไม่ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
อืม
เกลียดมาก
อืมแล้วแล้วพอมา train กับเราทำไมถึงแบบชอบการวิ่งจนแบบมีไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอนมาด้วยเพราะอะไร
ก็ เหมือนพอมันเทรนแล้วแบบด้วยท่าออกกำลังกายต่าง ๆ ที่ให้ฝึกอะ มันอาจจะแบบเหมือนทำให้เราแข็งแรงขึ้น อะไรอย่างงี้มั้ง พอแบบ พอมันไปลองวิ่งอะ จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ครับ
แล้วพอดีว่าที่ออฟฟิศอะมันจะมีแก๊ง แก๊งวิ่งด้วยที่เขาแบบจะชอบชวนไป อะไรอย่างเงี้ย ก็โดนเขาบิ้ว
อืม
โดนเขาหลอกลากไป อะไรอย่างเงี้ย อืม จากแบบห้าโล
อืม
เป็น สิบ โล เป็น เป็น Half เป็นอะไรอย่างเงี้ย มาราธอนเขาก็ เขาก็พยายามลากอยู่ แต่ว่าไม่ ไม่ ไม่เอาอะ ยัง ไม่ ยังไม่ไป แล้วก็แบบ แล้วก็ไปทงไป Trail อะไรอย่างเงี้ย ก็ เออ เขาลากไปก็แบบ ไป เอาวะ
อืม
เอาวะ ลองดู อะไรอย่างเงี้ย อืม
ที่ทำให้วิ่งสนุกขึ้นนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะโค้ชบุญธรรมเขาแนะนำด้วยใช่ไหมเขาแนะนำอะไรบ้าง
ด้วย ก็แนะนำวิธีการ วิธีการทานอาหาร การ ต การฝึกที่จะไปวิ่ง แล้วก็การทานอาหารเตรียมตัวก่อนวิ่งว่าต้องกินอะไร อะไรยังไง อย่างเงี้ย ให้มันแบบเหมือนมันมีแรงมากขึ้น อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบพอกินแบบนั้นน่ะ กับแบบที่ไม่ ที่เราไม่ได้กินอะ ที่เราไม่ได้มีการเตรียมตัวอะ มัน แรงมันต่างกันมากจริง ๆ
อืม
เออ แล้วก็อีเดินไอ้เดิน
เขา
Burn hiit อะ จะบอกว่า <chuckles> เดิน Burn hiit คือ เอะ คือเราก็ไม่คิดว่าเดิน Burn hiit อะ มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ
อืมจริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริงเลย
อืม
เออ พอไป พอแบบ พอ เหมือนพอไปวิ่งแบบ เหมือนไปวิ่งแบบวิ่ง สิบ โล ไปวิ่งมินิ อย่างเงี้ย อยู่ ๆ แบบเราก็ทำเวลาได้ดีขึ้นมาเฉยเลย ทั้ง ๆ ที่เราแบบ เหมือนเราแทบจะไม่ได้ซ้อมวิ่งแบบวิ่งยาวเลยอะ เรามัวแต่เดิน Burn hiit อยู่นั่นน่ะ อืม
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 จริงๆส่วนหนึ่งมันมาจากการที่โค้ชสอนวิธีการเซตร่างกายในการวิ่งด้วยจำได้ไหมที่โค้ชบอกว่าถ้าวิ่งอ่ะ
อา ๆ ได้
ให้เหมือนเราเอนตัวไปข้างหน้านิดนึงให้มันวิ่งตามแรงโน้มถ่วงไปอ่ะแล้วพอเราเดิน burn hiit จนเขาเรียกว่าอะไรขาเราแข็งแรงอ่ะทุกอย่างมันไปด้วยกันไปด้วยกันหมดเลยผมก็ไม่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะวิ่งวิ่งวิ่งเร็วขึ้นนะวิ่งเร็วขึ้นมากพอเดิน burn hiit ทุกวันอ่ะ
ใช่ ๆ แต่เห็นผลสุดคือตอนที่ไปวิ่ง
อืม
วิ่ง Trail ยี่สิบ กว่าโลอะ อันนั้นน่ะ
เป็นไง
อืม
รอดมาได้ ด ยัง ด้วยตัวเองคนเดียวอะ อันนั้นอะวิ่งคนเดียวเลยอะ ไม่ได้มีเพื่อนวิ่งอะ
อืม
แล้วรอดมาได้แบบด้วยเดิน Burn hiit กับท่า กับท่า อะไรนะ บอดีเวตที่โคชให้มา ล้วน ๆ เลยอะ เออ